มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ในหลวงพระราชินีทอดพระเนตรการแสดง อุปรากรมาดามบัตเตอร์ฟลาย เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงอุปรากรมาดามบัตเตอร์ฟลาย ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา มูลนิธิรอยัลแบงคอกซิมโฟนีออเคสตราและองค์ประธานจัดงานแสดงอุปรากรมาดามบัตเตอร์ฟลายทรงเฝ้ารับเสด็จ อุปรากรเฉลิมพระเกียรติเรื่องมาดามบัตเตอร์ฟลายมีที่มาจากบทประพันธ์เรื่องเอกของบุชชินี คีตกวีชาวอิตาลี เนื้อหาเป็นเรื่องราวความรักของนายทหารหนุ่มชาวอเมริกัน ที่เข้ามาประจำการที่เมืองนางาซากิประเทศญี่ปุ่นในปีค.ศ. 1904 ซึ่งเป็นช่วงที่เกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับญี่ปุ่น และได้แต่งงานกับเกอิชา สาวน้อยอายุเพียง 15 ปีนามว่าโจโจซัง บทประพันธ์มีเนื้อเรื่องราวความสุขและก็ความซื่อสัตย์การรอคอย และการหักหลัง จนนำไปสู่โศกนาฏกรรมเพื่อสังเวยความรักครั้งนี้ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทอดพระเนตรอุปรากรเรื่องนี้เมื่อครั้งเสด็จประพาสยุโรปในปีค.ศ. 1907 ที่ประเทศฝรั่งเศส เมื่อเสด็จนิวัตพระนครได้ทรงเล่าเรื่องนี้ได้ทอดพระเนตรแก่พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์จนกลายมาเป็นบทละครร้องเรื่องสาวเครือฟ้า พระราชนิพนธ์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ การแสดงครั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเป็นผู้อำนวยการแสดงและออกแบบเครื่องแต่งกายบรรเลงเพลงโดยวงมูลนิธิรอยัลแบงคอกซิมโฟนีออเคสตรา ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทั้งนี้นะคะ วงดนตรีนี้มีอายุมากกว่า 40 ปี เริ่มตั้งแต่ใช้ชื่อวงดุริยางค์ซิมโฟนีกรุงเทพ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาธิคุณรับไว้ในพระราชูปถัมภ์ต่อมาได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้มูลนิธิใช้ชื่อมูลนิธิและก็ชื่อวงมูลนิธิรอยัลแบงคอกซิมโฟนีออเคสตรา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธินั้นอยู่ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในหลวงราชินีทรงทอดพระเนตรการแสดงอุปรากรมาดามบัตเตอร์ฟลาย ทรงพระเจริญ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ